สวัสดีครับลุงโอนะครับ คลิปนี้มาคุยกันเรื่องเปิดแอร์ฟรีช่วงกลางวันทำยังไง หลายคนสงสัยในคำพูดนี้นะครับ นี่ให้ดูเครื่องอินเวอร์เตอร์ของลุงโอนะครับ ขนาด 6.2 กิโลวัตต์นะครับ ยี่ห้อมูลเลอร์ ตอนนี้เวลาก็ 11:30 นนะครับ เกือบจะเที่ยงแล้ว ตอนนี้ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้อยู่ในบ้านก็เปิดแอร์1ตัวนะครับ 9,000 BTU นะครับ แล้วก็ ชาร์จมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 1 คันนะครับ ก็ใช้กันอยู่ นี่ย้ายมาดูหน้าปัดนี้นะครับ กำลังไฟที่ใช้อยู่ในบ้านก็นี่ครับ 1.398 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็เราก็ต่อไฟ AC การไฟฟ้านี่ครับสังเกตได้ว่าไม่ได้ดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้เลยนะครับ แล้วไฟจากโซลาร์เซลล์ก็วิ่งเข้าเครื่องอินเวอร์เตอร์ แบตตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 57 นะครับ ตอนนี้แบตเต็มแล้ว ก็สังเกตได้ว่า ไม่ได้ดึงไฟจากแบตไปเลยนะครับ ก็คือใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ล้วนๆนะครับ ในการมาจ่ายให้โหลด 1.39 กิโลวัตต์นี้นะครับ ก็แสดงว่า โหลดที่เราใช้ภายในบ้านทั้งหมดนี้ครับ ก็คือใช้ฟรีๆ ไฟจากแสงแดดนะครับ โดยที่ผ่านเครื่องอินเวอร์เตอร์เจ้าตัวนี้ ของลุงโอก็ใช้แผง 340 วัตต์นะครับ อนุกรมกัน 9 แผงนะครับ ก็ต่อมาลงเครื่องนี้เลย ก็ คลิปนี้น่าจะตอบ ความสงสัยของหลายๆคนนะครับว่า เปิดแอร์ฟรีช่วงกลางวัน มันเป็นยังไง ก็คือเป็นอย่างนี้แหละครับนี่ ไม่ได้ใช้ไฟจากการไฟฟ้าแม้แต่นิดเดียวนะครับ สังเกตจาก ไอคอนนี้นะครับไม่ได้ดึงมาเลย ดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาล้วนๆแล้วก็ไม่ได้ดึงไฟจากแบตด้วยนะครับนี่พอแบตเต็มอยู่ก็ยังชาร์จลงแบตอีกนิดๆหน่อยๆคือเลี้ยงแบตไว้ ผมตั้งแบตเต็มอยู่ที่ 57 โวลต์นะครับ แล้วก็โวลต์ชาร์จตั้งอยู่ 58 โวลต์นะครับ ตอนนี้เต็มอยู่ ก็ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ล้วนๆเลยครับ ยังมีไฟเหลือเลี้ยงแบตอีกนะครับ แต่แบตก็เต็มแล้ว นี่ก็คือใช้โหลดอยู่ 1.4 กิโลวัตต์นะครับ สำหรับ หลายคนยังสงสัยระบบ on grid แล้วก็ off grid อยู่นะครับ ของลุงโอนี่เป็นแบบ off grid นะครับไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้า มีคนถามกันเยอะมากนะครับคำนี้ ว่าระบบที่ลุงโอใช้ ต้องขออนุญาตการไฟฟ้าหรือเปล่า ไม่ต้องขอนะครับ เพราะว่าเป็น off grid เราไม่ได้ไปยุ่ง ไฟจากการไฟฟ้าเลยนะครับ เราไม่ได้จ่ายไฟไปผสมกับเขานะครับ เราดึงมาก็จริง โอเค ก็เปรียบเสมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องหนึ่งนะครับ เหมือนตู้เย็นหรือว่าเครื่องซักผ้านี่ครับ ก็ไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้าใช่ไหมครับ แต่ถ้าแบบ on grid เรา ขนานไฟกับการไฟฟ้าเราต้องขออนุญาตนะครับอันนั้น แบบ on grid แล้วก็ มาดูกันว่า นี่ครับ เผื่อเป็นคำตอบว่าใช้แอร์ฟรีเปิดแอร์ฟรีช่วงกลางวันมันเป็นยังไงนี่ให้ดูกันจะๆเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้เกือบจะเที่ยงแล้วนะครับ แดดค่อนข้างจะดี ก็ใช้ไปเลยครับทั้งบ้านนะครับนี่ของลุงโอนี่ต่อเข้ากับระบบทั้งบ้านเลย ทั้งบ้านใช้ไฟจาก ผ่านจากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ก็ ช่วงกลางคืนถ้าเกิด แสงแดดไม่มีอยู่แล้วแล้วก็แบตเตอรี่ หมด ลงมาถึง 48 โวลต์ที่ตั้งไว้นะครับเขาก็จะตัดเป็นไฟจากการไฟฟ้านะครับเป็นบายพาส ดึงไฟจากการไฟฟ้ามา 100% ก็ตัดระบบแบตออกแสงแดดไม่มีแล้วก็ แล้วแต่การใช้งานนะครับ ก็ประมาณตี 2ตี 3ก็ตัดมาเป็นการไฟฟ้าหรือถ้าเกิดเราใช้เยอะประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเขาก็จะตัดมาแล้วแต่วันไหนเราใช้เยอะใช้น้อยถ้าวันไหนเราใช้น้อยก็ เป็นแบบนี้จนถึงเช้าเลยครับไม่ได้ดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้เลย ก็แล้วแต่ลักษณะการใช้งานของแต่ละคนนะครับ แบตที่ผมใช้ก็ขนาด NMC นะครับ ขนาด 120 แอมป์ไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าเกิดใครที่ใช้แบตแอมป์เยอะๆ ก็น่าจะลากได้ถึงเช้าเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องดึง ไฟจากการไฟฟ้ามาเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มให้อีกนิดครับ ข้อแตกต่างระหว่าง off grid กับ on grid นะครับ off grid ก็คือ ไฟโหลดที่เราใช้ ภายในบ้านของเราที่เราต่อเข้าระบบนะครับต้องผ่านตัว อินเวอร์เตอร์นี้นะครับนั่นคือระบบ off grid นะครับไฟทุกอย่างที่เราใช้ต้องผ่านตัวเขานะครับเขาต้องรับ ภาระ โหลดทั้งหมดนะครับสำหรับ off grid ต้องผ่านตัวเขา แต่ระบบ on grid ก็คือจะใช้เฉพาะช่วงกลางวันนะครับช่วงที่มีแสงแดด เราใช้โหลดเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยวนะครับระบบ on grid เครื่องอินเวอร์เตอร์ on grid เขาก็จะผลิตไฟที่เขาได้มาจากแสงแดด ขนานไปกับการไฟฟ้านะครับ เราใช้เท่าไหร่เขาไม่สนนะครับเขาแค่ผลิต ขนานผสมเข้าไปผสมเข้าไปนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเครื่อง on grid เขาก็จะรับภาระ เบากว่าเครื่อง off grid แบบที่ลุงโอใช้นะครับแต่ว่าต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะครับที่ลุงโอใช้นี่ก็คือ off grid hybrid นะครับก็คือ สามารถผสมไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาร่วมด้วยนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ใช้อยู่ 9,900 วัตต์นะครับแต่แสงแดดมาแค่ 500 วัตต์เขาก็จะ ดึงสมมติว่าไม่มีแบตนะครับเขาก็จะดึงการไฟฟ้ามาอีก400 วัตต์เพื่อจ่ายให้โหลด ครบ900 วัตต์นะครับอันสมมติไม่มีแบตนะครับแต่ถ้ามีแบตเขาจะดึงแบตมาใช้ก่อน เขาจะดึงไฟจากการไฟฟ้าเป็นกรณีสุดท้ายนะครับ จากที่เราตั้งค่าไว้นะครับ มันก็เกี่ยวกับการตั้งค่าของ อินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับถ้าเกิดใครใช้รุ่นนี้อยู่ 6.2 กิโลวัตต์มูลเลอร์นะครับก็สามารถมาขอ ชาร์จการตั้งค่าที่ลุงโอได้นะครับแจกฟรีนะครับก็ผมแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว พิมพ์ในคอมพิวเตอร์แยกเป็นข้อๆให้อย่างชัดเจนนะครับสามารถ นำคู่มือที่ผมให้ไปตั้งค่าเองได้เลยนะครับอธิบายอย่างละเอียด คลิปนี้ก็น่าจะ พูดถึงเรื่องการเปิดแอร์ฟรี ช่วงกลางวันมันเป็นยังไงหลายคนสงสัยครับคนที่ไม่ได้คลุกคลีกับ การโซล่าเซลล์ก็ยังงงๆอยู่คำว่า เปิดแอร์ฟรีช่วงกลางวันเขาทำมันยังไงนี่ครับคลิปนี้ เป็นคำตอบได้อย่างดีเลยนะครับว่าเปิดแอร์ฟรีมันเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับก่อนจะปิดคลิป นี่ครับ ก็คือไม่ได้ดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้แม้แต่นิดเดียวนะครับเปิดแอร์อยู่หนึ่งตัวนะครับ 9,000 BTU ดึงไฟจากโซล่าเซลล์มาใช้ล้วนๆเลยนะครับจ่ายโหลด แบตก็เต็มแล้วนะครับไม่ได้ดึงไฟจากแบต ไม่ได้ดึงไฟจากแบตไปใช้นะครับสังเกตดอกศรของแบตนะครับยังชี้ลงที่แบตนะครับ ก็ถ้าเกิดเขาดึงไฟจากแบต เส้นสีม่วงนี้ก็จะมาอยู่ด้านนี้นะครับก็คือตอนนี้ใช้ไฟจาก โซล่าเซลล์ล้วนๆครับแล้วยังเหลืออีกนะครับไม่ได้ดึงไฟจากแบตเหลือ ผลิตได้มากกว่า900 วัตต์นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือเปิดแอร์ฟรีช่วงกลางวัน ฟรีล้วนๆครับไม่ได้ดึงไฟจากการไฟฟ้ามาแต่นิดเดียว ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้นะครับถ้าสามารถให้คำแนะนำได้ก็จะยินดี ให้คำแนะนำนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงโอด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ